สวัสดีครับ ผมวันชัยคนทำมาหากินครับ ผมมีลูก อันนี้ไม่พี่น้องเบิ้งครับนี่ บ้านพี่น้องเขาพากันเรียกลูกอะไรครับนี่ ไทยบ้านผมนะ ทางบ้านผมเขาเรียกลูกสะบ้าครับ ลูกสะบ้าเป็นการละเล่นของไทยสมัยโบราณครับ ลูกสะบ้า ที่เขาอนุรักษ์ไว้ในตอนนี้นะครับ มีอยู่ประเพณีไทยคอนสารครับ ที่ยังเล่นกันอยู่เนาะครับ นี่ครับ นี่เขาเรียกลูกสะบ้าครับนี่ครับ นี่ครับ สวยๆ ลูกยาวๆ เลยครับ สวยๆ เลยเนี่ย ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ ผมได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปได้ครับ ขอบคุณครับ